เติมน้ำสักนิดก่อนออกไปนะฮะ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mist Survival หมอกมรณะครับก็ในคลิปนี้ผมว่าจะไปบุกรังโจรนะฮะก็ ผมเพิ่งนึกได้นะว่ามีรังโจรที่หนึ่งที่ผม ไปแล้ว ไปดูเฉยๆนะฮะ คือตอนแรกไปสำรวจ ทำของนู่นนั่นแล้วไปเจอนะฮะแล้ว มาทำอะไรไม่รู้นะแล้วจู่ๆผมก็ลืมนะฮะสุดท้ายเพิ่งมานึกได้นะฮะก็เลยว่าจะไปลอง ดูนะว่าตัวนั้นจะมีอะไรให้เรานะฮะมันเป็น ค่ายโจรอยู่ไหน เดี๋ยวกดผิดโอเคแล้วก็ค่ายโจรอยู่ประมาณนี้นี่ไอแถว hunting เหรอ hunting area นี่แหละนะฮะคือตอนแรกผมไปแล้วนะฮะแล้วไปเจอนี่มันอยู่ประมาณตรงนี้ฮะ เจอแล้วผมกะว่าจะไปฟาร์มทีหลังนะฮะก็เลยเหลือไว้แต่ พอมาบ้านแล้วแหละลืมเลยฮะทำบุญทำนี้ลืมหมดเลยนะฮะก็โอเคครับก็ผมว่าจะไปตรงนู้นแหละนะครับแล้วก็ไอ้ กำแพงตรงนี้นะ <laughs> คือยังไม่คืบหน้าไปไหนเลยนะยังไม่มีเวลาครับว่ามาเล่นนอกรอบนะโอเคครับก็ เหมือนเดิมฮะเหมือนคลิปที่แล้วเป๊ะเลยยังไม่คืบหน้าไปไหนเลยฮะก็เสร็จแต่ตรงนี้ <laughs> รถเกวียนก็อยู่ที่เดิมโอเคงั้น เราเตรียมของสิ ธนูผมว่าจะเอาธนูไปใช้นะฮะเพราะยังไง เราจะไปแบบ เงียบๆนะฮะโอเค แอดธนูธนูเต็มนะฮะก็มีประมาณราวๆ กี่ดอกวะ ประมาณ20กว่านะประมาณนั้นแหละแล้วก็มีกระสุนช็อตกันเผื่อไว้อยู่นะฮะโอเค เดี๋ยวผมขอเก็บเลื่อยไว้ดีกว่าเลื่อย เอาไปหนักตัวเฉยๆนะฮะเราไม่ต้องเอาไปอะไรเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะเอา crowbar ไปด้วยเผื่อได้งัดแงะอะไร มันต้องมีซุ้มโจรมันต้องมีล็อกเกอร์อยู่แล้วนะฮะโอเคงั้น หา crowbar มาหนึ่งอันโอเค เกาะเหรอเกาะผมไม่เอาไปแล้วนะฮะยังไงเราไปสายซุ่มอยู่แล้วโอเคไปจอร์ด เอาจอร์ดได้บ้านอยู่ไหมนะฮะคือ จอร์ดไปด้วยก็ไม่มีประโยชน์อะเนอะอยู่บ้านไหมจอร์ด ไม่อยู่อะเจ้านายไปด้วยโอเคงั้นไปก็ไป <laughs> จอร์ดต้องไปกับเราทุกที่นะถึงมันจะเกะกะสักหน่อยก็เถอะนะฮะก็ไปเถอะ โอเคครับก็ซึ่งตอนนี้เราน่าจะมาถึงไอ้หน้าแคมป์โจรแล้วแหละ ก็อยู่ประมาณ ขึ้นเขาตรงนี้ไปก็ได้ใช่เลย ตรงไหนปะ นั่นไงเฮ้ยเดี๋ยว เจอหมีว่ะเฮ้ยเพิ่งเจอ มีลูกมันด้วยโอเคเราอยู่ในรถเขาไม่ทำอะไรเรานะฮะก็ไปก็ไป เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย <laughs> ขี้เกียจนี่ฮะ เฮ้ยซุ้มโจร เรียกซุ้มโจรหรือป้อมโจรอะไรดีก็ช่างนะฮะ โอเคงั้นผมขอจอดรถไว้การนี้แล้วแล้วกัน ขับรถไปลงมาจอด มันมีกี่ตัว เฮ้ยหมีมันนอนเหรอ เราจะไปแบบเงียบๆนะฮะ เรามีธนูทั้งทีเขาไม่รู้ตัวหรอกห้ามลั่นก็พอ <laughs> โอเค ใครอยู่ไหนบ้างอ่ะ จอร์ดทำไมเงียบแปลกๆจอร์ด ไปดูสิจอร์ด ไม่มีอะไร มันดูเหมือนไม่มีใครอยู่เลยฮะ ซุ้มโจรบ้าอะไรไม่มีใครอยู่ จริงนะมันเงียบแบบผิดหูผิดตา เงียบแบบแปลกๆหรือโจรเขาอาจจะไปฟาร์มของก็ได้ <laughs> ว่าเปล่านะฮะโจรไปฟาร์มของ โจรบ้าก็หาฟาร์มของมีหมูด้วย อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเจ้าหมู ว่ะ มันเงียบแบบแปลกๆเฮ้ย ซุ้มโจรเหรอ หรือมาผิดที่ฮะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว ปลดไอ้อาวุธไปก่อน เฮ้ย ใช่เหรอ นี่มันซุ้มโจรนะ แล้วเดินบุ่มๆมาแบบนี้ได้เลย What ง่ายไปเปล่า เสร็จเลยผมขอไม่เก็บนะฮะคือไม่รู้ใช้อะไรนะฮะ โอเคงั้นก็สำรวจตรงนี้แล้วกันเฮ้ย คือยังงงอยู่ฮะ ซุ้มโจรบ้าอะไรไม่มีโจร สวัสดีโจรอยู่ไหน โอ้เข้าสามหาทั้งทีแล้วหายหน้าหายตายไปหมดเลย เอาแอปเปิลกับอาหารไปสเต็กไม่เก็บนะครับ เก็บไปก็ไม่รู้ไปทำไมโคตรจะเกลือนเลยเอ้ยตรงนี้เก็บไปเก็บไปหายากผ้าไม่เอานะฮะ ฐานในนี้โคตรจะเยอะเลยที่บ้านไอ้ไม้วุดไม้วุดเก็บไป ขวดไม่เอาฮะขวดเยอะ ตอนนี้คือยังสงสัย มันเป็นบั๊กเหรอเฮ้ยนี่ไงไอ้ขาตั้งไอ้ ขาปืนเรานะฮะปืนติดรถอ่ะนะฮะโอ้ที่แท้อยู่ที่ค่ายนี้นี่เอง โอ้ เฮ้ยได้หัวเทียนมาเราเอาไว้บดฮะ โอเค รถคันนี้เคลียร์ โจรไม่อยู่ <laughs> คนดีก็ล่าเลยเฮ้ยแบตเตอรี่ แต่อีพวกโจรแถวนี้มัน มีรถดีๆทั้งนั้นเลยเว้ยเฮ้ย ฟืนไม่เอาเฮ้ยขวานเอาขวานเอาถึงที่บ้านมีเยอะเถอะนะฮะ โอเคงั้น ทางนี้อะ ชอบไม้นี้ไม่เอาเต็มแล้ว เลยเอามา คือมัน late game แล้วผมไม่ค่อยฟาร์มของไอ้พวกนี้เท่าไหร่นะฮะเกลียด ไปก็เต็มไอ้ล็อกเกอร์เฉยๆนะไม่มีที่เก็บ โอเคงั้นเราไปดูในบ้านเลยดีกว่า ไป ชอบ ไปกระสุน นี่มีอะไร มีฮะ เฮ้ย เอามีรหัส ใช้แบตเตอรี่กับไขควงเอาเย็บไม่เอามาสักอัน โอเค ไม่มีก็ไม่ใช้นะฮะก็ ไขควงกับแบตเตอรี่ โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมา ใส่ ตัวคนนี้ ล็อกเกอร์อู้กระสุน อันเดิมด้วยโอเค เฮ้ย มีเครื่องยนต์อีกอะฮะ คือตอนนี้ผมมีเครื่องยนต์4เครื่องแล้วนะ <laughs> เฮ้ย2เครื่องกับ2คันแล้วก็อีก4เครื่องกับว่างเปล่านะฮะโอเค ผมก็ไม่นึกว่าไอ้เครื่องยนต์มันจะมีในรถนะฮะคือเอาเล่นตั้งนานแล้วเพิ่งเจอในรถนี่แหละนะฮะ คันนี้คันเดียวมันอยู่ในซุ้มโจรนั่นเอง เฮ้ยเอาไอ้บ้านตรงนี้ดีกว่า What แล้ว เอามีปืนเฮ้ยปืนสไนนี่ว่า ไรเฟิลสไน คือเข้าบ้านไม่ได้ แล้วหยิบอาวุธได้ โคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ What หรือมันเป็นปืนที่มันหักปืนที่มันแตกเหรอ อ๋อปืนพัง แล้วสามารถเก็บของจากข้างนอกได้ What หยิบมาดิเช็คเอ็นอ่ะ นี่อะไร ลอกเหรอ อันนี้จะเป็น ปืนลูกโม่นะฮะใช่ปะ โอเคตรงนี้มีกระเป๋านะฮะเห็นด้วยแต่ช่องเราเต็มแล้ว แล้วมีล็อกเกอร์อู้ รหัสน่าสนใจนะฮะ จะต้องไปหารหัสแล้วมีแผงวงจรนี้ด้วย เดี๋ยวล็อกเกอร์น่าจะมีอะไรดีก็ไว้มาฝากกันทีหลังนะฮะ โอเคเรามาดูบ้านหลังนี้กัน เฮ้ยมีคนอยู่ว่ะ เอ้ยเป็นคนผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนนะฮะที่อยู่ในป้อมโจรอ่ะ โอเค เอา ล็อกฮะไม่น่าละถ้ามันไม่ล็อกคือเขาน่าจะออกมาแล้วนะคือคงไม่นั่งงงอะไรตรงนั้นหรอก โอเค ก็กระติกน้ำไม่เอาอ่ะอาหารเอา <laughs> ฟาร์มของก่อนช่วยเขา อะไรใครวะเนี่ย โอเคช่วยเขาก่อนเลย ว่าไงอะไรวะ อะไรวะ yes ไปเอา หายอีกแล้วนะโอเคเขาน่าจะไปอยู่ที่บ้านเลยเหมือนกับอาราเชลนะฮะ แล้วก็ผมก็ยังไม่รู้ชื่อเขาอีก มันชื่ออะไรวะ S C O N T อะ S ใช่ปะสกอตรังนกแท้นะ ไม่รู้แฮะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอีกอะ โอ้มันหนักเครื่องยนต์เยอะแค่ ว่าอยู่ทำไมวิ่งไม่ได้วะ แล้วก็เหลืออีกที่สุดท้ายที่ผมยังไม่ได้เคลียร์นะก็คือไอ้ตรงนี้ แล้วรหัสมันล่ะ ไม่มีรหัสแล้วจะเข้ายังไง เดี๋ยวต้องไปถามสกอต รหัสจ๋า อยู่ไหน รหัส ก็โอเคนะครับก็ตรงนี้ผมก็เคลียร์หมดแล้วก็เหลือแค่ในห้องนู้นนะคือผมไม่รู้รหัสว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็รหัสอะไรแล้วก็อย่างคือไม่มีแบตเตอรี่ก็ไฟควักนะฮะโอเคผมคงต้องกลับบ้านไปถามสกอตแล้วแหละนะฮะโอเค งั้นก็หมู เอาละก็ไปกลับบ้านไปถามสกอตดีกว่าว่ารหัสคืออะไร เขาน่าจะรู้เรื่องราวตรงนี้น่าจะใช่ นี่ก็เคลียร์เดี๋ยว ในรถเขาได้ปะ เขาได้ก็บ้านแหละ โอเค ไปจอร์จกลับบ้านกันเพราะตรงนี้ไม่มีอะไรให้เราแล้ว ไม่แน่นะผมมารอบหลังนี้น่าจะแบบ เจอพวกโจรก็ได้ เอาหมีกลับบ้านได้ปะ ผมไม่เคยมีประสบการณ์ฆ่าหมีนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม งั้นก็เอาของระยะไกลมายิงเลย ชับ เอ้าหมีบ้าเลยหมีคนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ ต้องช็อตกัน มานี่เฮ้ยหมีว่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นหมีมันหนีคน เอ้ยลูกมันก็ได้ไหมโอ้ยน่าสงสารลูกมันว่ะ ไปฆ่าแม่มันแล้วโอ้เอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง เราจะเฮ้ยเอาตายเฉย เอาแล้วลูกมันจะอยู่ยังไง เฮ้ย เราทำเวรทำกรรมกับลูกมันไปเนี่ย โอ้น่าสงสารว่ะ ก็มีน้อย เดี๋ยว เฮ้ยนี่แม่เองอยู่นี่ว่ะ เราจะสงสารมันดีไหมเนี่ย วัดคือมันก็ไม่ทำอะไรให้เรา โอ้น่าสงสาร น่าสงสาร โอเคเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่หรือจะเป็นแม่มันอันนั้นพ่อมันเหรอ จอดเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ ไอ้อย่าวิ่งมานี่มานี่ เยอะเยอะ ทั้งหมดเลย มานี่เฮ้ย เฮ้ย จอน แล้วมึงมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยโจรมาบ้านแล้ว กำลังเดินไปไหนอะแล้วรถผมจอดอยู่ตรงนู้นโอ้ตายแล้ว เขาเดินไปไหนกันนะ อ๋อหรือว่าที่เรามาไม่เจอเขาก็เพราะ มันเดินออกไปอย่างนี้หรอ โอเคงั้นก็ไปรถแบบง่ายๆเลย แล้ว ไอ้นั่นเราอะหมีอะ เอ้ยหมีตายแล้วแฮะ เอ้ยยัง มันนอน โอ้ตายพอดี แม่งจัดอ้าวเอาลูกไปเลย <laughs> โอเคได้กี่ตัวไม่รู้นะครับ ไปแล้ว คงไม่มีใครอยู่ในป้อมอีกนะ โอเค เอาไปทำเนื้อแต่เดียวได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกผมต้องพาไอ้หมีตัวนี้ หมีพวกนี้ออกจากตัวนี้ก่อน ไม่งั้นโจรมา แน่นะฮะ ถ้าเมื่อกี้ใช้ปืนก็ไม่แน่อาจพวกโจรมาจะมาอีกก็ได้ โอเคฟาร์มตรงนี้แหละ และจรอตเราจะมาแบบเสียเที่ยวไม่ได้นะก็ต้องเอาเนื้อเอาอะไรกลับบ้านด้วย อาหารนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ โอเคก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับนั่นไงเห็นแล้ว มันชื่ออะไรวะ ชื่อรอดไหม What เดี๋ยว แล้วหมีกูล่ะ เฮ้ย หมีตกเหรอ โอ้ คือเอาหมีมาตั้ง มีแล้ว ทำไม คลิปนี้เจอแต่บักวะ <laughs> หมีหาย โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> ไม่ฟาร์มมาไปแถวนี้เลยก็ได้อุตส่าห์จะมีตั้งทีนะฮะโอเคไม่เป็นไร เขาชื่ออะไรวะเนี่ย สกอต กอสกอ สกอตเหรอ ได้เปล่า โอเคงั้นคุยกับเขาก่อน สามมีอะไรวะหนึ่งคุยหนึ่งก่อน อะไรวะเนี่ย quest อะไร quest ลวดเหรอได้ปะ ไม่รู้ไง เหมือนคล้ายๆกับ quest ด้วยโอเคมีใส่ให้เขาด้วยงั้นไม่ต้องใส่นะก็ยัง แล้วก็สามอ่ะ สาม เฮ้ย สามอะไรวะเนี่ย สาม คัด อะไรอ่ะ ปีน เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็นคำสั่งไม่ใช่เหรอ คัดตัดดาวถึงอ๋อตัดต้นไม้เหรอ เป็นคำสั่งแฮะ เฮ้ยแต่ดีเลยนะ คำสั่งใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ลงคำสั่ง โอ้สั่งตัดต้นไม้ใช่ป่ะ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย นี่ก็เก็บมาทั้งหมดเลยแล้วกัน ไม่ไปไง เขาไม่ไป ตัดเดี๋ยวแป๊บนึง ตัดต้นไม้ใช่ไหม แล้วมันจะตัดต้นไม้แถวไหนวะเนี่ย โอเค โอ้เดินแล้วฮะสกอตมีคนเดินในบ้านเราเยอะแล้ว โอเคครับตัดต้นไม้ก็ต้องใช้ขวานใช่ป่ะ ขวานเดี๋ยวขวานเขาว่า ขวาน100%ไปเลยฮะสกอตไอ้ไหน สกอตปืนยังไม่ให้ใช้นะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ไว้ใจ เอาไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้านี่ตายเลยนะฮะ โอเคไม่เดี๋ยวขวานให้ยังวะเดี๋ยว ตัดมาหมดแล้วไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะ เฮ้ยไอ้นี่ไงไอ้ลองซุงก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคือผมต้องการแค่ซุงอย่างเดียว คือถ้าตัดอย่างอื่นด้วยเขาอาจจะแบบตัดมาพอดีนะก็เลยเอาแต่ซุงลองมาดูโอเค อะไรวะ อะไรทำไมไม่ไปตัด ไม่เข้าใจอ่ะ คือยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือยังไม่เอาเขาเข้าบ้านก็เข้าหรอนี่วะ สกอส โอเค งั้นหรือต้องเอาไว้ขวานเนี่ย ขวานไว้ช่องไหนตอนนี้หรอ หรือไม่มีอาหารกิน โอเคงั้นเอาไปกิน อ๋อไปแล้วฮะโอ้ยเดี๋ยวหรือต้องขวานไว้ตรงนี้ไว้ ไว้ช่องไอ้เนี่ย เดี๋ยวไม่ตัดต้นไหนตัดดีๆเลยเฮ้ย ตัดต้นนี้เหรอ อย่านะสกอตเองอย่าตัดต้นนี้นะ อย่าสกอตจุด stop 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 เลยเก็บไปตัดต่อไปวะเนี่ย ขอมา โอเคหยุดแล้วใช่ปะแล้วต้นนี้โอ้โหมันจะไปตัดไม่ได้ ของการอยู่ตรงนี้ ถ้าระวางไอ้ มันยังไม่ตัดไง ถ้าเรา ต้องวางโครงก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันตัดแถวนี้ป่ะ เดี๋ยวผมจะบอกถ้าใส่ไม่ได้เพราะไอ้สกอตมันตัดแล้ว วัด หรือไม่ใช่หรือ สกอต เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้วแบบนี้อ่ะ โอเคครับผมว่าไม่ใช่ละคือถ้าต้นไม้ต้นไหนที่มันตัดแล้ว เอาคืนได้ไหมวะเนี่ย คอตโอ้โหคนเดียวเลย งั้นไปตัดต่อเลยไม่ต้องสนใจละ ตัดของจริงละ ไม่ตัด เอา แล้วคือตัดตัวนี้แล้วไม่ตัดให้มันเสร็จวะ โอเค เรามาดูสกอตตัดไม้กันนะฮะว่า เขาจะเก็บอะไรไปให้เราบ้างแล้วเขาไปเก็บไปไง นะครับนี่คือสารคดีผู้ติดตามชีวิตของสกอตนะฮะ <laughs> โอ้โหตัดโคตรนานเลย โอเคตัดได้ละ ต้นหึม เก็บดิ เขาเก็บไง โอ้เก็บแล้วฮะหนึ่งท่อนแล้วไอ้ท่อนข้างหลังไม่เก็บด้วยอ่ะ สกอต แปลกไปฮะ เป็นผู้ชายคนเดียวในค่ายนะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่โอเคปืนเราจะยังไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวไอ้ท่อนนี้มึงอะสกอต โอเคงั้นผมก็ปล่อยเขาตัดต้นไม้กันไปต่อเดี๋ยวผมจะไปดูให้ค่ายโจรต่อเลยดีกว่านะครับก็เพิ่งกลับมาเดี๋ยวไปเอาแบตเตอรี่กับไขควงก่อน ว่ารอบนี้ผมคงได้เจอโจรแน่นอน นะฮะ ไขควงเดี๋ยวไปเนี่ยรู้สึกว่าผมเคยเอาครับแล้วไป ไอ้กดรหัสอยู่แล้วรหัสมันไม่มีรหัสเหมือนเดิมอะ ไม่เข้าใจรหัสนี่แหละ โอเคอาจไปรอบนี้อาจจะมีรหัสนะเดี๋ยวก็ไปลองไปดูแล้วไขควงอยู่ไหนหมดเนี่ย โอเคได้แล้วไขควงแล้วก็แบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่คืออะไรต้องการแค่2เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวฮะผมจำได้ว่าผมได้สไนมาใช่ปะ งั้นลองซ่อมสไนดู แล้วก็ไปดูค่ายโจรนะฮะมันอยู่ไหน นี่โอ้เศษเหล็กเอง เศษเหล็กใช้แค่เศษเหล็ก อยู่ไหน ไม่ใช่แค่กล่องแดงไม่ใช่เศษเหล็กเฮ้ย16กล่อง แล้วไงอ่ะ16กล่องแล้วไงอ่ะเยอะอ่ะบอกเลย สุดท้ายปืนกระบอกสุดท้ายที่ผมได้ก็คือไรเฟิลนะฮะ sniper โอ้โหกว่าจะได้มาคือเล่นธนูซะแบบ เนียบนิ่งเลยฮะโอ้โอเค sniper สุดโหดนะฮะ ว้าว โอเคงั้นกระสุนล่ะ เดี๋ยวแป๊บ เอากระสุนไปเก็บด้วยเลยแล้วกัน โอ้ sniper กระสุนมันน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้นะฮะ ใช่ปะ เดี๋ยวเราลอง reload สิเฮ้ยใช่ จะได้กี่ลูกโอ้โหห้านัดก็โอเค ไอ้ปืนพวกที่ฟังเราไว้ไหนไว้เนี่ย โอเคครับก็ซึ่งตอนนี้ผมก็มาถึงรังโจรอีกแล้วนะฮะก็มาพร้อมกับ sniper หนึ่งปอก ตอนระยะไกลเลย ของจริงผมคราวนี้เขาจะไปอีกแล้วคือไม่ปล่อยไปแน่นอนฮะ จัดไป จัดไประยะไกล ล้มไปเอา มันเห็นเฮ้ยเดี๋ยว ยิงยากเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ตายเอา หายแวบ โจรหาย โอ้โห คือจะบอกว่า ยิงเฟี้ยวว่ะคือมันไม่มีที่เก็บเสียงนะฮะ sniper ก็เลยแบบ เดี๋ยวก็เห็นเฮ้ยเดี๋ยว จนหายหมดร่างเลย คือผมเอาแค่แบตเตอรี่กับไขควงมาก็เท่านั้นนะฮะคือรหัสไม่รู้อะ แล้วจะไขยังไงอะไอ้ตรงประเด็นคือตรงนี้เนี่ย โจรหายอีกแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยน shotgun แป๊บ ให้เหลือเพื่อนมันหนึ่งตัวที่ผมยิงตาย แล้วก็อยากรู้มันหายไปไหนอะ สมมติไม่เอาฮะเยอะแล้ว กระสุนนี้มา bandage ใหญ่ คือเอาจริงๆนะ sniper รู้สึกว่า มันยิงยากไงไม่รู้ฮะ มันยิงไม่โดนอ่ะ โอ้ ไม่รู้อะ <laughs> โอเค งั้นก็ตรงนี้โจรหายอีกแล้ว คือมันอยู่นอกพิกัดมันก็เลยนอกไอ้นี่มันก็เลยหายอ่ะ คือประเด็นอ่ะมันเอา มารอบสองก็งัด ก็ต้องงัดอีกโอ้โหอะไรกับนี้ แล้วรหัสมันหาจากไหน คือไม่รู้รหัสอ่ะ ไม่มีคำบอกใบ้ให้เลยเลย เดี๋ยวลือไม่ต้องใส่รหัสใส่แค่นี้ก็พอ รหัส อะไรวะเนี่ย แบตเตอรี่ก็ใส่แล้วด้วยแล้วรหัสจะหาจากไหน โอเคเพราะตรงนี้ก็ไต่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วไม่เจอรหัสฮะไม่รู้จะไปหาจากไหนฆ่าโจรแล้วก็แล้วทำไมแล้วก็แล้วนะฮะ หรือผมอาจจะพลาดตรงไหนก็ไม่รู้นะ แต่คือมันไม่มีแล้วรหัสก็ต้องกลับบ้านนะฮะคือไปถามสังกรแล้วก็ไม่มี มาที่นี่เอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีนะโอเคก็ ไม่เข้าก็ไม่เข้าเว้ย นะฮะ เอาละก็ระหว่างที่ผมไปหารหัสมาก็คือไม่เจอรหัสอะไรเลยนะไปป้อมโจรแล้วก็แล้วทำไมแล้วก็แล้วฆ่าโจรแล้วก็แล้วก็ไม่มีรหัสโผล่นะคือผมไม่รู้จะหาวิธีไงไขห้องตรงนั้นก็ หลบกลับบ้านนะฮะ <laughs> มาทำไอ้รั้วกำแพงเราต่อดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้รั้วกำแพงไว้ทีหลังก่อนเปล่า เดี๋ยวมาสอดส่องไอ้ตัวนี้ก่อน อะไรบ้างเอ้ยเดี๋ยวสกอต ตัดไม้ไปถึงไหนแล้ว ตรงนี้ไม่น่าจะใช่มั้ง เดี๋ยว แล้วเขาจะเอาอะไรไม้ตรงไหนให้เราวะเนี่ย มันมีลงไม้เก็บอยู่นะสกอตราเชลเห็นสกอตไหม มันไปตัดไม้ถึงไหนวะเนี่ย เอ้ยเห็น หายฮะ สกอต เอ็งหายไปไหนจะบอกอยู่ในบ้าน โอ้นี่ไงตัดไม้เสร็จแล้วเหรอวะเนี่ย ก่อน โอ้นี่ไง ไม้อยู่ในตัวเขานี่ว่า งั้นเอาไว้ขวานกับไอ้นี่ออกดิ มันถึงจะจุด แต่3 ชั่วโมงมันก็น่าจะได้เท่าเดิมมั้ง โอเคแล้วก็สไนผมก็ไม่ขอใช้นะฮะ คือมันไม่เงียบอ่ะมันต้องหา ของแต่งก่อนนะคือที่เก็บเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือใช้ธนูนี่โหดกว่าเยอะ เงียบกริบนะฮะ โอเคงั้นก็ ผมว่าจะมาสร้างไอ้นี่อ่ะไอ้บ้านตรงนี้นะฮะนี่เนี่ย <laughs> เชือกข้อแรกมาหาเชือกกันดีกว่า เชือกกับไม้แผ่นแล้วก็ไอ้สูงนะฮะ ต้นสูงไม้แผ่นไม้แผ่นเชือก โอเคก็เชือกผมก็ได้มาที่เรียบร้อยนะก็เหลือไม้แผ่น ส่วนไม้ไอ้แผ่นหนึ่งจะไว้นี่โอเค ก็ไปเอาไอ้ท่อนสูงมาบดเลย 1 2 3 4 5 ไม้แผ่นนี้จำได้ว่าใช้24แล้วยางใกล้จะมืดแล้วด้วย แล้วก็เอาไปใส่แค่นี้ก่อนนะครับเพราะผมไม่น่าจะแบกไปได้โอเค งั้นใช้อะไร การสร้าง หรือเปล่าไปโอ้โหที่คอนกับเรื่อยนะฮะ แล้วก็มืดแหละโอเคไม่เป็นไรฮะมืดเราก็สร้างไป ใครกลัวความมืดเราไม่กลัว เอ้า ไม้แผ่นก็มาครบนี่ แล้วมันเศษเหลืออะไรอีกเนี่ยโอ้ ลึกคำนวณผิดพลาดอีกแค่ เอาละครับก็โอเคเช้าเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาสร้างนี้เสร็จเลยดีกว่า คราวนี้น่าเสร็จนะอุปกรณ์ครบแล้วแหละโอเค เอาไปฮะไม้แผ่นโอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยบ้านต้นไม้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่า ชับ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  นี่ฮะผมจะทำไอ้เตียงนอนที่นี่กันแล้วมันน่าจะมีหน้าต่างให้เราด้วยเนอะ <laughs> ทำมันแบบไอ้นี่มัน ไม่เฟี้ยวอ่ะมัน ไม่โล่งไม่อะไรเลยให้มีหน้าต่างให้เราด้วยน่าจะดี นะครับแล้วก็น่าจะทำ ว่าทำเชื่อมต่อไปตรงนู้นได้เลย แล้วก็สรุปแล้วไอ้บ้านต้นไม้เราก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ แมปนะฮะมันเหลืออีกที่เดียวที่ผมยังไม่สำรวจก็คือไอ้ตรงเส้นไอ้ถนนตรงนี้นะฮะไอ้ถนนเส้นดำตรงเนี้ย คือไอ้ตรงสุดมันอะผมยังไม่สำรวจนะอาจจะเป็นป้อมโจรอีกก็ได้นะฮะคือตัวนี้ผมไปสำรวจในป้อมโจร ป้อมล่าสุดแล้วก็คือ ช่วยคนตัดไม้มานะสกอตของเราแล้วคือ ตัดไม้ให้เรานิดเดียวเองโอเคงั้นเดี๋ยวลองใช้เข้าไปอีกทีดิ โอเค3ไปสกอตตัดไม้ให้หน่อยสิ โอเคไปตัดแล้วถือไปแล้ว โอเคครับปล่อยเขาไปตัดไม้นะก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมคงต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ